สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะ อยู่กับผม kimojung นะครับ กับซีรีส์การตีปราสาทนะครับ วันนี้ก็อยู่กับปราสาทลูดี้วันจันทร์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ สอง วันเราใช้ทางด้านเฟิงเยี่ยนเป็น damage หลักนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะ
Fight with honor, perish with honor.
เพื่อความเล่นง่ายนะครับ ผมจะเน้นว่าเล่นง่ายๆนะฮะ simple simple ละกัน นะครับ มีการเอาเดโลนเป็น damage หลักนะฮะ ถอยลงไปนะครับ เหตุผลคือลูดี้วันนี้มันมีกลางโล่นะฮะ แล้วตัวที่บังคับใส่ก็คือซีก นะครับ ซึ่งต้านทาน stun หก turn นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาส cri ให้ทีมนะฮะ อ่า เนี่ยครับ แล้วก็ท่าเดี่ยวค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีตัวลบ buff นะฮะ สักหนึ่งตัวเป็นอย่างต่ำนะฮะ
I won't let you pass.
อ่า ก็เราก็จะมี skill ของลีจิ้งนะฮะ ลีจิ้งก็จะเคาน์เตอร์เยอะสุดในทีม เพราะว่าผมใส่ เดโลนเป็นหนึ่งเคาน์เตอร์นะฮะ แล้วก็หนึ่งเลือดนะครับ
Follow my path.
จะเล่นง่ายกว่า ถามว่าพี่ทำไมไม่เอาเด โลนออกแล้วใส่ลีจิ้ง
Follow my path.
เดโลนมันมี passive เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็การที่ผมใส่ลีจิ้งมาเนี่ย บางทีลีจิ้งมันจะแซงเคาน์เตอร์ทางด้านของเฟิงเยี่ยนไปนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยปรับเอาเดโลนมาเป็น damage หลักนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเดโลนเซอิน แล้วก็ทางด้านของ เฟิงเยี่ยนเนี่ยสามารถสลับสลับกันเป็น damage หลักได้นะครับ แล้วก็ดังนั้นเนี่ย เราก็เอาลาเชล
Let us do it elegantly.
นะฮะมาลด def ลดโจมแล้วกัน แล้วก็เพิ่มเคาน์เตอร์ให้ทีม ซึ่งตำแหน่งของลาเชล ถ้าคุณจะเล่นเป็นลบ buff สองตัวคุณสามารถจะเอา S ลงมาแทนได้นะฮะ อ่า แต่ถ้าของ S เนี่ยมันก็จะไปทับกับ ซีกหนึ่งท่านะฮะ
You decide.
ดังนั้นเอาลาเชลลงมาทำ damage น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ไปเจียวก็ buff เพิ่มโจมกับเพิ่มจุดอ่อน ตามปกตินะฮะ ก็เลยใช้เป็นแบบนี้น่าจะตีได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้าผมปรับเฟิงเยี่ยนลงมาเนี่ย เนี่ยสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะฮะ เอ่อ เคาน์เตอร์ของทาง ด้านลีจิ้งมีโอกาสจะแซงแล้วก็
I won't let you pass.
buff ของทางด้านเดโลนเนี่ย passive ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Follow my path.
จะหายไปเลยนะครับ ซึ่งผมว่าใช้เดโลน damage น่าจะดีกว่า แล้วก็เล่น ง่ายกว่านะฮะในการที่เรามีลบ buff อย่างลีจิ้งเนี่ยนะฮะ โอเคครับ passive ผมก็ยังคงใช้เป็นอย่างนี้นะฮะ วันนี้ก็ต้องใช้เป็นหัวโจมตีนะฮะ เนื่องด้วยว่าเราใส่เป็นเดโลน damage หลักนะฮะ หายืมเลย หายืมเลย หายืมสายโจมเลยครับ ไม่ต้องคิดมากเลย อย่างนี้สายโจมแน่นอน สายโจม สายโจม ซึ่งถามว่าอย่างนี้ damage เพียงพอไหม เอ้ย ลบ buff มันหมุน cooldown ทันไหมทันนะ เพราะว่ามันมีเคาน์เตอร์นั่นเองนะ เอ่อ ลีจิ้งมีเคาน์เตอร์แล้วก็ลด cooldown นั่นเองนะครับ สายโจม หาเดโลนอ่ะ ผมหาเดโลน เดโลนน่าจะดีที่สุดนะครับ อืม เพราะว่าถ้าเป็นลาเชลเนี่ยมันจะบวกเวท ซึ่งทีมเราเป็นกายภาพนะ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาเวทมาเผื่อเฟิงเยี่ยนนะฮะ หาก่อน หาก่อน รู้ดี เดลโลน โอ้โห เดลโลนสามสิบ เดลโลนไม่มีครับ ดังนั้นเนี่ย damage อาจจะไม่เต็มมาก ผมก็เอาตัวอะไรก็ได้ที่มันเป็นสายโจมตีแล้วกันนะ คีพลังไปก็ได้ฮะ อ่า เพราะเราจะเอา buff ตรงนี้นะฮะ ไม่ได้ทำ damage มากอยู่แล้วนะ ไปรุ่นครับ wave แรกตีฟรีไปก่อนก็ได้ฮะ safe safe ไป เดี๋ยวดูว่าเดลโลนเนี่ยจะทำ damage ได้ดีแค่ไหนละกัน วันนี้ที่ไม่แนะนำเฟิงเยี่ยนอย่างที่บอกครับมันต้องใช้สล็อตของลบ buff แล้วก็ใช้สล็อตของทางด้านกัน stun ด้วยนะ จะเล่นง่ายกว่า หลีจิ้งก็จะเคาน์เตอร์ทุกดอกนะฮะ แล้วลด cooldown ให้นะ ทั้งทีมนะฮะ wave สองก็เปิดลาเชลไปเลยครับ ไอ้ wave สาม wave สาม เออ เบอร์เบอร์นะเนี่ย ทีนี้ก็ดูว่าลูดี้จะกางโล่หรือ stun นะฮะ ถ้าลูดี้ stun ก็ฟันไปก่อนเลยฮะ แล้วเดี๋ยวมันกางโล่แน่นอน เพราะ skill ลูดี้มีแค่นี้นะฮะ นั่นเนี่ย stun ไปเลย ลบ buff ลบ buff แล้วก็ stun แหมพูด stun เป็นหลัก เบอร์จริงฮะวันนี้ เพิ่มความเสียหายไปครับ เนี่ยเห็นป่ะ buff มันจะไปขึ้นนะฮะ คล้ายๆของเอสอะดาบผ่าดวงจันทร์อะไรนั่น
Cease to exist. Meet your
อืม ขอติดจุดอ่อนเนี่ยแรง แน่นอน
Dance to this burning rhythm.
ถ้าลาเชลล่างนี่ก็เป็นท่าที่ดีนะ มันจะแรงนะครับ แล้วก็คีเสมอด้วยนะท่านี้นะ ใส่ประดับใส่อัญมณีคี damage นี่ยิ่งแรงครับบอกเลย เนี่ยหลีจิ้งเคาน์เตอร์รัวๆ เหตุผลที่ไม่ใส่หลีจิ้งพร้อมเฟิงเยี่ยนเพราะว่าหลีจิ้งมันจะไปแย่งเฟิงเยี่ยนเคาน์เตอร์ครับ เฟิงเยี่ยนมันลดสิบวินะฮะ แล้วก็เสียสล็อตนั่นเองนะครับ สล็อตทีมหนึ่งมันมีห้าตัวอย่างเงี้ยนะฮะ เคาน์เตอร์ไหม
Cease to exist. Meet your end.
โอ้เปลี่ยนเกือบไม่ทัน
Be gone.
ก็บัฟซะหน่อยฮะ อืม แต่จริงๆเดโลนยังไม่กระพริบเลยนะ
Cease to exist. Meet your end.
โอ้โหล้านห้าแล้วครับ มาดีมากฮะ buff เพราะว่าตัวอื่นเนี่ย buff มันหมดแล้วนะ จะได้ skill ยาวๆได้เลย
Dance to this burning rhythm.
เห็นจะเห็นว่าตัวลบ buff ตัวเดียวก็เกินพอนะครับ เพราะว่า เจ็ดสิบ กว่าวิแล้วก็ มันไม่ เจ็ดสิบ กว่าวิเต็มฮะ เพราะว่าเดี๋ยวได้เคาน์เตอร์อะไรด้วยอยู่แล้วนะ ซึ่งของรีจิ้งเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะ
Cease to exist. Meet your end.
สังเกตเราจะมี skill แรงๆไว้ใช้ตลอดนะ ถ้าเป็นเล่นเป็นเซตของลาเชลแล้วก็ซีกนะฮะ ซึ่งซีกเป็นผลพลอยได้ว่าวันนี้มันกัน stun ด้วยนะครับ
Here I come, like this, and that.
สองล้านกว่าแล้วจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมลืมลืม เกือบเกือบ
Cease to exist. Meet your end.
ซึ่งการมีราเชลมันเพิ่มเคาน์เตอร์ให้ทีมด้วยนะครับ สังเกตจาก buff ลมเนี่ยนะฮะทำให้ turn มันไปช้าหน่อย นะช้ากว่าปกตินิดหน่อยนะครับ ส่วนทุกดอกว่างั้นเถอะ ส่วนแทบทุกตัวด้วยนะฮะ
Dance to this burning rhythm.
เนี่ยเพิ่งได้ใช้ skill นี้ครั้งแรก เพราะว่า ปกติหมุน skill ทันนะฮะ พวก skill เดี่ยวทั้งหลายทั้งปวงนะ แล้วก็ตัวเดียวเนี่ยลบ buff ได้ตลอดนะ ยกเว้นพอการ stun หมดแล้วหลีจิ้งมัน stun นั่นแหละนะฮะ ก็จะลบ buff ไม่ทันนะ ซึ่งตอนนั้นเราก็คงได้คะแนนน่าพอใจแล้วนะ ลาเชลก่อนนะ งก ท่านี้มันแรง กดรอสักหนึ่ง skill นะ ถ้ายังไม่ชำนาญนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวปรับมาลบ buff ไม่ทันนะ กดสักหนึ่ง skill พอเต็มที่สอง skill นะ
Cease to exist. Meet your end.
อืม buff ซีกเริ่มกระพริบนะฮะ สังเกต อุ้ย รถโจมหมดพอดี ขอใช้ก่อน
Cease to exist. Meet your end.
อันนี้ไม่ติดจุดอ่อนนะฮะ damage จะหายไปเยอะเลย อุ้ย ลาเชล stun เอาฮะ งานจะเริ่มมาฮะ ณ จุดนี้ ขอแค่อย่า stun ลีจิงพอฮะ stun ลีจิงนี่งานเข้าแน่นอน
Cease to exist. Meet your end.
Grim Reaper,
ขาดลาเชลไปสอง skill อะ turn เจ็ดแล้วฮะ แต่ปกติ turn แปดนี่ก็จะเป็น turn ที่เรียกว่า ลาก่อยนะฮะ turn แปด turn เก้าเนี่ย มันจะกางโล่หรือยังวะ น่าจะยัง
Cease to exist. Meet your end.
อืมโดนซีกพอดีฮะ buff เล่นฮะ ดึง turn ไปครับ โอเคมาแล้วฮะโล่ ไฟเจียวมีทำไมไม่เป็น stun
Grim Reaper,
โอ้โหลีจิ้งตายเลยครับ งานงอกฮะ อุ้ย ลาเชลลดไปก่อน โอ้โห โดนแล้วฮะ turn แปด ลดลดไปงั้นฮะ ไม่น่ารอด
Cease to exist. Meet your end.
อือหือ stun ไปอีกหนึ่งตัว แต่ถึงห้าล้านนะฮะ รวมโบนัสแล้วนะฮะ เรียบร้อย เขาไม่มีลบ buff แล้ว แต่ turn แปดนะฮะ มันตายอยู่แล้วแหละ อือหือ ไปทีละตัวสองตัว โอ้ย ปล่อย turn วิ่งกะว่าจะเอาสักหนึ่งที turn เก้าฮะ เรียบร้อย นี่ไงโล่หมด ขอทีนึงดิ ขอทีนึง ขอทีนึง โอเค เข้านิดนึง <laughs> อันนี้เป็น undead นะฮะ turn เลยยังไม่หมดนะครับ ก็ลูดี้ในปราสาทมันไม่เร่ง turn นะครับ โอเค ก็ห้าล้านเก้าแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ ใช้เป็นเดลโลนนะครับ แล้วก็ไปดูของกันนะ ไปดูของ
I know
ว่าแต่ละตัวเนี่ยผมใช้อะไรนะฮะ เอาตัวหลักๆแล้วกันนะฮะ ก็เดโลนผมใช้เป็นหนึ่งไวหนึ่งคลินะฮะ เคาน์เตอร์หนึ่งเลือดหนึ่งนะครับ เคาน์เตอร์จะไม่แซงหลีจิงแน่นอนนะครับ อัตราคริซึ่งสามารถจะเปลี่ยนเป็นจุดอ่อนได้นะฮะ หรือเปลี่ยนตรง gem ก็ได้เป็นจุดอ่อนสักเม็ด อันนี้แนะนำว่าดีกว่าของผมแน่นอนนะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็มี crit damage หนึ่งเม็ดดูดเลือดหนึ่งเม็ดนะครับ วันอื่นๆเนี่ยก็ใช้เดโลนดันไปหน้านะฮะ ไปเอา passive เพิ่มความเสียหายนั่นเองนะครับ ลาเชลหลักๆเนี่ยผมใช้เป็นสอง speed เพราะว่าผมเผื่อไว้ลงมังกรขงมังกรขาวได้นะครับ เป็นเลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ gem block หนึ่งเม็ดนะฮะ คอยช่วยนะครับ เพราะเคาน์เตอร์มันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว แล้วเราไม่อยากให้มันเคาน์เตอร์สูงสุดในทีมนะฮะ ดูดเลือดหนึ่งเม็ดแล้วก็ crit damage หนึ่งเม็ดเพราะว่าลาเชลมีท่าล่างนั่นเองนะฮะ อันนี้ใส่เป็น crit damage ดีกว่านะครับ ไว้เล่นท่าล่าง แต่ว่าผมไม่มี ผมก็เลยใส่เป็น damage นะฮะ หลีจิ้งอันนี้สำคัญนะฮะ ใส่เป็นเคาน์เตอร์สองอันก็ได้นะครับ ไม่ต้อง awake ก็ได้นะ แล้วก็ gem counter อีกสักหนึ่งเม็ดดูดเลือดนะครับ อันเนี้ยอาจจะไม่ใส่เป็นบล็อกนะฮะ ใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้อะไรก็ได้นะ ลองจัดดูแล้วกันนะครับ ตามของที่มีนะ speed สองนะฮะ จะได้ออกตีบ่อยๆ เพราะว่าออกตีแล้วก็ลดสิบวินั่นเองนะครับ มาประมาณนี้นะฮะ สามตัวหลัก ตัวอื่นๆนะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งคีหนึ่งไวหรือหนึ่งคีหนึ่งจุดอ่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นบล็อกหนึ่งเลือดหนึ่งนะฮะ แน่นอนเป็นบล็อกเนี่ย gem ควรจะเป็นบล็อกนะ แต่ผมยังไม่ได้แก้นะครับ ควรจะแก้เม็ดแดงเป็นบล็อกนะฮะ แล้วก็ crit damage แล้วก็ดูดเลือดนั่นเองนะครับ เพราะว่าซีกมีเพิ่ม cri นะ โอกาสติด crit damage ก็เยอะอยู่นะฮะ ใส่ cri อันเดียวก็พออันนี้นะฮะ ประดับก็ crit damage ก็ได้นะฮะ ประมาณนั้นไปเจียวนี้ใส่ใส่ไปฮะ เป็นเลือดเลือดเลือดบล็อกก็ได้นะ แล้วก็ดูดเลือดเม็ดนึงบล็อกเม็ดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นตัวยืนเฉยๆไม่ได้เอามาทำ damage นะครับ ทั้งหมดก็เท่านี้นะ โอ้ที่หนึ่งเลยเหรอวันนี้นะ โอเคนะสำหรับสงครามชิงปราสาทนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์กันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเสนอแนะอะไรก็เสนอไว้ใต้ล่างนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ถ้าคุณชอบนะครับ แล้วรอติดตามวันอื่นๆนะฮะ เป็นซีรีส์ครบเจ็ดวันแน่นอนนะครับ วันอื่นจะใช้เฟิงเยี่ยนเป็นหลักนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ